กฎหมายมีการรองรับอยู่แล้วนะครับว่าเราสามารถใช้ไข่บริจาคได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อกำหนดบางอย่างนะครับว่าควรจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับถึงจะใช้ไข่บริจาคได้นะครับทีนี้คนที่จะมาบริจาคไข่ให้เรานะครับควรจะต้องเป็นลักษณะยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของอายุนะครับ คนที่จะมาต้องบริจาคไข่เนาะก็ควรจะต้องอายุน้อยก็คือคุณภาพไข่ยังดีอยู่ด้วยอันนี้เขาด้วยตัดด้วยเกณฑ์อายุนะครับก็คืออยู่ในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับตามกฎหมายเนี่ยระบุว่าคนคนนั้นเนี่ยนะครับควรจะต้องเป็นไม่ใช่ควรนะจะต้องเป็นคนที่เคยมีหรือมีสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายครับถ้าแปลตรงตัวก็คือต้องเคยจดทะเบียนสมรสมาก่อนครับถึงแม้ตอนนี้จะหย่าไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าหย่าไปแล้วก็มีใบหย่าอะไรอย่างเงี้ยครับเหตุผลก็คือเขาก็ต้องป้องกันการซื้อขายไข่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนคนที่มาขายไข่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับทีนี้เมื่อได้มาแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งลืมก็คือเรื่องของสัญชาตินะครับถ้าเราเป็นคนไทยนะครับคนที่มาบริจาคไข่ให้เราก็ควรจะต้องเป็นคนไทยนะครับแล้วคนที่มาบริจาคไข่ให้อะครับก็ควรจะต้องเป็น ไม่เป็นญาติทางฝ่ายชายนะครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าทั้งไข่ทั้งอสุจิมาจากทางบ้านฝ่ายชายหมดเลยมันก็จะเป็นเชื้อสายที่ใกล้ชิดกันอาจจะทำให้มีโรคบางอย่างเกิดขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเมื่อเราหาคนที่บริจาคไข่ให้ได้แล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเอ่อก็ต้องเอาเขามาตรวจครับเพราะมันไม่ได้รับประกันเลยว่าคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยรังไข่จะยังทำงานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับก็เอามาตรวจร่างกายเบื้องต้นก่อนครับก็อาจจะเป็นการเจาะเลือดดูฮอร์โมนนะครับเป็นการอัลตราซาวด์ดูจำนวนไข่ปริมาณไข่ตั้งต้นนะครับว่าไข่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับเมื่อพร้อมทุกอย่างแล้วครับก็อาจจะต้องคุยกันว่าในรายละเอียดเนี่ยการบริจาคไข่เนี่ยขั้นตอนมันเป็นยังไงนะครับซึ่งในแง่เนี่ยครับคนที่จะมาบริจาคไข่นะครับสิ่งที่เขาจะต้องได้รับก็คือการฉีดยาฮอร์โมนเพื่อกระตุ้นฟองไข่ให้โตมากขึ้นนะครับใช้ระยะเวลาฉีดเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณสิบวันโดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็จนกระทั่งเก็บไข่เนี่ยก็ใช้เวลารวมๆประมาณสองสัปดาห์นะครับ ผลแทรกซ้อนที่อาจเกิดได้ครับก็คือลักษณะเหมือนคนที่กระตุ้นไข่เพื่อไข่ตัวเองเลยนั่นแหละครับก็คือผลจากฮอร์โมนนะครับอาจจะมีอาการจากฮอร์โมนคลื่นไส้อาเจียนท้องอืดแน่นนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนที่บริจาคไข่มีปริมาณไข่มากๆก็อาจจะต้องระวังเรื่องของภาวะ โอ เอช เอส เอส นะครับภาวะท้องบวมน้ำหลังจากการเก็บไข่ไปแล้ว นะครับความเสี่ยงจากการเก็บไข่ครับก็อาจจะมีเลือดออกนะครับมีบาดเจ็บอวัยวะในช่องท้องครับซึ่งจริงๆพวกเนี้ยโอกาสน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเสี่ยงจากการดมยาสลบด้วยแหละเพราะว่าการเก็บไข่เนี่ยมันมีการดมยาสลบ นะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เขาต้องเจอแต่เมื่อเราเก็บไข่ไปแล้วเมื่อเราได้ไข่มาแล้วเนี่ยขั้นตอนที่เหลือครับไข่ที่ได้มาเนี่ยจะเอาไปผสมกับอสุจิจากสามีจากฝ่ายชายนะครับของเราเองเนาะแล้วก็ผสมเลี้ยงตัวอ่อนต่อการตรวจโครโมโซมก็เป็นไปตามข้อบ่งชี้นะครับหลังจากนั้นเมื่อมีตัวอ่อนแล้วครับถึงย้ายตัวอ่อนกลับเข้าสู่โพรงมดลูกซึ่งเราเองเนี่ยแหละผู้หญิงที่ที่ไข่มีปัญหาเนี่ยแหละครับเป็นคนตั้งท้องต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ใช้ไข่บริจาคมาใช้น้ำเชื้อเราใช้น้ำเชื้อสามีเรานะครับแล้วก็เราเป็นคนตั้งท้องเองทีนี้ก็อาจจะมีข้อจำกัดในการใช้ไข่บริจาคอีกหลายๆอย่างนะครับเช่นไข่บริจาคเนี่ยครับคำว่าไข่บริจาคเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไข่เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่ามีการแบบทำเอกแบงก์เก็บเอาไว้แล้วเหมือนอ่าเหมือนธนาคารอสุจิหรือว่าธนาคารเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไข่บริจาคทุกครั้งที่จะใช้เนี่ยมันต้องได้รับการกระตุ้นใหม่ครับนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเอ่อไม่ได้มีเก็บไว้แล้วเนาะบางคนคิดว่าเออมีเรามีเก็บไว้มาขอได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องกระตุ้นใหม่เป็นเคสๆนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการกระตุ้นไข่ครับก็เป็นค่าใช้จ่ายที่พ่อแม่ที่อยากมีลูกเนี่ยต้องเป็นคนออกเองนั่นแหละนะครับทั้งค่ายานะครับค่าหัตถการการเก็บไข่ต่างๆนะครับแล้วก็ไข่พวกนี้ครับต้องบอกเลยว่าตามกฎหมายจะบอกว่าเขาห้ามซื้อขายครับนะครับการบริจาคนี้ไม่ใช่การซื้อขายไข่ นะครับเป็นการบริจาคนะครับเพื่อให้ครอบครัวที่ต้องการมีลูกเนี่ยสามารถตั้งท้องได้โดยที่แต่ละรอบที่ทำการรักษาเนี่ยครับไข่บริจาคเนี่ยก็ควรจะมาจากคนคนเดียวนะครับในที่นี้ก็หมายความว่าไม่ใช่ว่า เราอยากมีลูกแล้วเราหาคนมาบริจาคไข่ให้เราสักอ่ะสองคนด้วยกันพร้อมกันทำไปพร้อมกันเอาไข่มาผสมกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับกฎหมายจะบอกว่าห้ามทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับทำทีละคนทีละรอบนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อเราสำเร็จตั้งท้องได้นะครับมีลูกคลอดออกมาแล้วเนี่ยลูกของเราเนี่ยไม่มี ไม่มีความสัมพันธ์ทางกฎหมายกับผู้บริจาคไข่ในแง่ทั้งทางแพ่งทางอะไรต่างๆนะครับไม่สามารถไปรับบริจาครับมรดกจากคนที่บริจาคไข่ได้นะครับเป็นการตัดขาดความสัมพันธ์กันนะครับก็คือเอามาแค่ไข่นะครับแล้วเราเป็นคนท้องเนาะเมื่อคลอดออกมาลูกตามสูติบัตรก็ต้องเป็นชื่อเรานะครับไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับคนที่บริจาคไข่มาแล้วนะครับ